สวัสดีชาวโซเชียล วันนี้เราก็มาพักที่ลัมพวาอัมพวากัน วันนี้มาทริปกิจกรรม crossover และดูพลอย ตื่นเต้นมากๆเลย เห็นสถานที่แล้วก็ว้าวแล้ว ที่นี่ดีอยู่ใกล้ตลาดน้ำอัมพวา มีเรือเทียบท่ามารับจะไป ตลาดน้ำอัมพวาเพียง 15 นาทีเท่านั้น บรรยากาศก็สวยอย่างที่เห็นเลย ครั้งแรกประทับใจจริง ๆ มาเติมความรู้ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก Crossover และดูพลอย ได้รับความรู้ ความสนุกสนาน ความบันเทิง ผ่อนคลาย พบเจอเพื่อนใหม่ๆ และพี่ๆที่เห็นแต่คำพิมพ์ในกลุ่มไลน์วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้ว น่ารักกันทุกคนเลย ในงานมีเซอร์ไพรส์ มีกิจกรรมให้ทำเพื่อพบเจอกับเพื่อนหันมาอีกทีเธอคนนี้ก็ขำอย่างเดียวเลย ไม่รู้ขำอะไรนักหนาเย็นมีกิจกรรมต่อเลยด้วยปาร์ตี้ เราก็ไม่พลาดด้วยการเป็นนักร้องเสียงดีกับ Exclusive สุดปาร์ตี้ในครั้งนี้ ด้วยโจ๊กเกอร์ 2 พิธีกรที่เป็นโค้ชของเรานั่นเอง เฮฮาปาจิงโกะเลื่อยเปื่อยตามสไตล์ Crossover Relax สุดพิเศษ และในงานมีการจับของรางวัลมากมาย ยินดีกับผู้ได้รับด้วย ทำให้เราไม่เหงาและโดดเดี่ยว เพราะเรายังเชื่อว่ามีระบบและทีมที่ support เราเสมอ นี่ครับ ทีมงานคุณภาพ